สวัสดีครับต้องคิวแสนดีครับ ไม่ได้มาเยี่ยมรถเกี่ยวเตี่ยเต๊าะนานนะครับ วันนี้เรามาดูรถเกี่ยวตรงเตี่ยเต๊าะหน่อยครับ รถเกี่ยวยังอยู่ครับรถเลื่อยยังอยู่ครับ เนี่ยครับคู่ใจครับ กับยานชูใจมาครับ ไม่มานานเลยครับ เนี่ย ใบแตก28ข้อครับใบแตก เนี่ยครับ หม้อน้ำก็เอาใหม่ครับหม้อน้ำ ปั๊มไดกิน23ครับ เนี่ยครับ หม้อน้ำก็รุ่นใหม่ครับหม้อน้ำ เครื่องใหม่ครับเครื่อง ใหม่เลย ไม่ได้มาเยี่ยมทีมงานนานนะครับ ทีมงานไปทำงานครับทีมงานไม่อยู่ ทำงาน ปั๊มในปั๊มแรงครับปั๊มแรง นะครับปั๊มครับ ปั๊ม23ครับ พัดลมก็เปลี่ยนพัดลมก็ใหม่ครับ เครื่องก็เปลี่ยนใหม่ครับตอนวันนั้นเกี่ยว ตอนนั้นเปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยนเครื่องแรงนะครับ ครับ มอเตอร์ครับมอเตอร์ ของอันเดิมครับมอเตอร์เดิมครับ ตรงล่างเดิมครับ เครื่องเปลี่ยนใหม่ครับเครื่องเปลี่ยนใหม่ตั้งนานนะครับ ไตปานแน่นปักเลยครับไตปาน ห้องเครื่องก็เครื่องใหม่ครับห้องเครื่อง โอ้วัวเต็มเลยครับ คันนี้จะปล่อยครับแต่ตอนจะปล่อยขายครับ คันนี้ขายครับคันนี้ขาย เข้ามานี่ก่อนไป FC ทุกคนนะครับ เรามีสติ๊กเกอร์เลยครับสติ๊กเกอร์สวยงามมากเลยครับ เตโบเตโงดครับเตโบ คันนี้ยังไม่ออกไปครับ ยังไม่ขายออกไปคันนี้เตียวล้อจะปล่อยครับเต็มนี้ คันนี้เตตอจะปล่อย ปล่อยกี่แต่ไม่แน่ใจครับ คันนี้จะขายครับคันนี้ เตตอว่าจะขาย โรลเลอร์ก็ ยังอยู่ครับโรลเลอร์ โรลเลอร์หน้าตองเผาโรลเลอร์ตองเผา ติดล้อตองเผาครับ นี่ครับ ผมพูดไม่ค่อยเก่งก็ขออภัย FC ทุกคนนะครับ เนี่ยครับ แต่ปานใหม่ครับ ปั๊มก็มีตองฟังครับปั๊มมีตองฟัง อันนี้เป็นรุ่นคุณปู่ครับรุ่นคุณปู่ ฟางออกดีมากเลยครับฟางครับออกดีมากเลย ทีมงานผมครับผมเคยขึ้น ไปเล่นครับทุกวันนี้ครับตอนนี้ ขึ้นไปนั่งเล่นกับเตะเตาะ พัดลมแรงมากเลยครับ พัดลมหม้อน้ำแรงมากเลย ห้องเครื่องก็ มาเอี่ยมนะครับ นี่ครับ โอ้เตโบก็ใหญ่ครับเตโบสุดจัดเลยครับ นี่เครื่องเก่าครับเครื่องเก่า นี่เครื่องเก่ายังอยู่ครับ หมดจัดครับ เครื่องเก่ายังอยู่ครับ โต้หยดหมดแล้วโต้ตรงล่างเล็กครับตรงล่างไม่ค่อยใหญ่ครับตรงล่างเล็กครับคันนี้ ตรงล่างเล็ก นี่ครับ ใบแตก28ข้อครับใบแตก ตรงล่างครับตรงล่างใหม่ครับตรงล่างใหม่ มาเอี่ยมนะครับปลาต่อเม็ดครับปลาต่อเม็ด ต่อเม็ดติบครับ ผมพูดผิดก็ขออภัย FC ทุกคนเลยครับ นี่ครับ ประสบการณ์ผมยังไม่รู้เท่าไหร่ครับ รู้น้อยครับ เนี่ย อันใหม่ครับ ตู้ใหม่ครับอุ้มก็1 ตันกว่าครับอุ้ม หน้า1 ตันครับ ปลาต่อเม็ด ตัวเม็ดติบ ปลาดูเครื่องครับ นี่เป็นเครื่องเก่าครับเครื่องเก่ายังอยู่ครับ ยังไม่ขายเลย นี่ครับ แต่ต่อว่าเครื่องไม่แรงครับก็ถอดเครื่องนี้ออกก็ใส่เครื่องใหม่ครับอันครั้งนี้แรงขึ้นครับ กันน้ำไม่ต้องกุดครับบดเอาเลยครับ นี่ครับ บดกันใหม่ครับ คันนี้ก็เกี่ยวดีเหมือนกันครับคันนี้เกี่ยวดีเหมือนกัน วิ่งเอาไม่เอาเลยครับดันเอาดันเอาเลยครับคันนี้ คอนโทรลก็ เดินง่ายครับคอนโทรลแวะง่ายครับ แวะง่ายมากครับคอนโทรลนิ่มครับ ยามเป้าบ้านครับยามครับ ยามงงรถเกี่ยวครับยามครับ ยามครับ นี่ครับ ไต่ปานตู้ก็ตอดออกแล้วครับ เตรียมบิวกันใหม่หรือเปล่าครับไม่แน่ใจครับ บิวให้ลูกค้า ต่อไต่พานออกแล้ว นี่ตรงล่างรถเลย แบตยังอยู่ครับอยู่วันเดียวครับแบตอันนี้ตองเผาครับตองเผาแรงเลยครับ น้ำมันเต็มรถครับน้ำมันเต็มรถเลย แจ๋วเลยครับ นี่ หม้อกรองก็ ยังใหม่ครับหม้อกรอง มันอยู่ทางนู้นครับหม้อกรองอยู่ทางนู้นครับ แจ๋วเลยครับหน้ากากโอ้หน้ากากแมวครับ โคตรเท่เลยครับ ได้ครับ เป็นอะไรไม่รู้ครับ ประลมตอดออกครับประลม ตอดออกตัวอันนะครับ ไอ้ปานกอยังไม่ตอดออกครับ นี่ครับ กันนี้ครับ ปลาตองเม็ดติบครับ ตองเม็ดติบ แจ๋วเลยครับ ยังดีครับปากยังดีเลยเกี่ยวดีมากเลยครับปากนี้ เกี่ยวดีมากเลยที่เกี่ยว ใบมีดก็อันใหม่ครับ ใบมีดแมงตาบครับ นี่ครับใบมีดแมงตาบ เกี่ยวใหม่ครับเกี่ยวใหม่ เกี่ยวเลยครับ นี่อยู่บ้านกกกล้วยครับ กกกล้วยตะกาน้อยครับ มาเยี่ยมรถเกี่ยวเตี่ยเต๊าะหน่อยครับ ไม่เห็นนานเลยครับ เดี๋ยวขายไปก็ไม่ได้ถ่ายคลิปครับ อดตายเลยเตี่ยคิว นี่มารีวิวรถเกี่ยวสักหน่อยครับ คานต้องคานใหม่ครับ คานใหม่เอี่ยมครับ โอ้ คานใหม่เอี่ยมนะครับ คานสีเหลืองครับ คาน ตอยก มีอันเดียวครับ ตอยก มีอันเดียวครับ แต่ก็ แต่แรงมากครับ แต่ดังมากเลยคันนี้ แป๊ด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 เลย ข้าวยังอยู่หรือเปล่าดูก่อน ข้าวอยู่ไหม เปิดไม่ได้ครับ <laughs> ติด ติด เปิดไม่ได้ ข้าวยังอยู่ ข้าวที่ติดกับอุ้มครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ คอยดูคลิปหน้าครับ คลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์คิวแสนดีด้วยครับ ไว้ดูคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ